สวัสดีค่ะ อร่อยง่าย by แม่แต๋มวันนี้จะพาทำหมกหม้อเดี๋ยวเราไปเอาปลาก่อนนะคะ
ดูดิ ผลงานหน่อย
ปลาที่สดๆเลยนะคะ นี่นะคะได้มาครึ่งกิโลนะคะ เตรียมผักขยงนะคะ เอาไว้ใส่หมกนะคะ ผักขยงแถวอีสานนะคะ ชอบนำมาประกอบอาหารนะคะ ประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ แต่วันนี้แม่แต๋มจะทำหมกหม้อนะคะ ได้ปลามาแล้วนะคะ ก็เอาไส้เขาออกนะคะ เอาไส้ปลาออกให้หมดเลยนะคะ เขาจะได้ไม่ขมค่ะ ตัวนี้นะคะ บีบง่ายๆค่ะ กดแล้วก็นะคะ บีบตรงไส้ปลาออกก่อนนะคะ โดยการบีบออกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ สัก 2-3 น้ำนะคะ จนปลาเรานี่สะอาดนะคะ ตัวใสปิ๊งๆนะคะ นี่นะคะ เราก็จัดล้างนะคะ นี่ล้างให้สะอาดสะอาดเลยนะคะ ปลาที่ได้สดๆจากนะคะ การดักโต่งที่ท้องนานะคะ ที่ทุ่งนานะคะ ตามท่อน้ำไหลนะคะ ก็จะได้ปลามาอย่างนี้นะคะ นี่ล้างให้สะอาดนะคะ เราจะเอาไส้ออกนะคะ เขาจะได้ไม่ขมเนาะ ล้างให้สะอาด ไม่ต้องไปเอาเกล็ดออกนะคะ ยุ่งยากเสียเวลานะคะ ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ทานทั้งเกล็ดได้เลยนะคะ นี่นะคะ ล้างให้สะอาด เมื่อล้างสะอาดนะคะ น้ำสุดท้ายเราก็จะเสด็จน้ำนะคะ ใส่ตะแกรงไว้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเสด็จน้ำนะคะ คาวปลาออกนะคะ ให้ปลาที่เราทำเนี่ยนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวของปลาเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาได้มาครึ่งกิโลกรัมนะคะ นี่ตัวใสปิ๊งๆนะคะ และจากนั้นนะคะ ก็ล้างกะละมังเสร็จก็นะ แล้วก็ล้างผักขยงนะคะ ผักขยงนา ตัวนี้คือขยงนา 100% นะคะ นี่หน้าหอมๆเลยนะคะ ทางอีสานนะคะ ชอบใช้ในการหมกปลาค่ะ ล้างผักขยงเสร็จเราก็มาเตรียมพริกนะคะ ก็จะตำตะไคร้นะคะ หั่นแว่นประมาณ 10 แว่นนะคะ แว่นน้อยๆนะคะ แล้วก็พริกนะคะ 6 เม็ดนะคะ หรือตามชอบนะคะ 6-7 เม็ดตามชอบนะคะ ตำก็โขลกให้แหลกนะคะ ค่อยๆโขลกทีละอย่างนะคะ จะได้ไม่กระเด็นกระดอนนะคะ จากนั้นก็ใส่กระเทียมไปทีละเม็ดนะคะ ใครเคยตำแบบนี้บ้างนะคะ จะใส่ทีละเม็ดนะคะ ถ้าใส่ไปเยอะนะคะ กระเด็นค่ะ ตำโขลกๆนะคะ โขลกๆให้แหลกๆหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบเลย จะชอบแหลกชอบหยาบนะ บางคนแบบว่าชอบหยาบๆก็ตำๆแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ มาตำแหลกนิดนึงนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ 4-5 กลีบนะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมนะคะ 8 กลีบนะคะ 8 หัวนะคะ หัวก็ไม่ใหญ่มากนะคะ โขลกๆให้ละเอียดนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เตรียมกะปินะคะ กะปิใส่1/3นะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ กะปิจะให้กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เพิ่มความเค็มนะคะ จะได้รสชาติเค็มๆแล้วก็หอมนะคะ กะปิ1/3ช้อนโต๊ะนะคะ เอากะปิลงไปตำนะคะตำให้แหลกๆนะคะ เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เตรียมปลานะคะ ที่เราล้างสะอาดแล้วใส่หม้อไปเลยที่สะเด็ดน้ำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่พริกที่เราโขลกไว้นะคะ นี่ปรุงนะคะ ปรุงด้วยเกลือนะคะ เกลือปลายช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้แม่แต๋มเอาพริกใส่ไปก่อนนะคะ จะเห็นว่าจะใส่เกลือนะคะ เกลือปลายช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาอย่างดี2ช้อนโต๊ะนะคะ และชูรสผงนัวนะคะ เศษ1/3ช้อนโต๊ะหรือตามชอบนะคะ ใส่ได้เลยนะ หรือใครจะใส่ผงปรุงรสอีกสักหน่อยก็ได้นะคะ แต่แม่แต๋มเอาแค่นี้แหละนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้รสชาติจะพอดีมากนะคะ ปลาเราใช้1กิโลกรัมนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะ นี่เลย ผักขะแยงลงไปด้านบน จากนั้นก็เติมน้ำไปนะคะ150 ml นะ ตัวนี้100แล้วก็เพิ่มอีก50 ml นะคะ กลัวหม้อไหม้นะคะ เพราะแก๊สค่อนข้างแรง เดี๋ยวเผลอหม้อไหม้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟนะคะ เปิดเตานะคะ แล้วก็เปิดไฟในระดับที่กลางค่อนอ่อนนะคะ เพื่อที่จะตุ๋นปลานะคะ อันนี้เรียกหมกหม้อนะคะ ปิดฝาหม้อนะคะ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาตุ๋นประมาณ 10 นาทีนะคะ จนน้ำเดือดพุดๆๆนะคะ ปลาสุกนะคะ เราจะใส่ผักติ้วลงไปนะคะ ส้มติ้วนะคะ สัก4ยอดนะคะ เพิ่มความเปรี้ยว เพิ่มรสชาติให้ปลา จากนั้นนะคะ ต้มต่ออีกสักพักนึงนะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ หมกหม้อเป็นอะไรที่ทำง่ายมากนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้กันนะคะ หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ท่านใดยังไม่เคยทานลองทำตามดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ